อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับของชิบะตอนนี้ก็คือว่าชิบะมี Stable Coin ตัวใหม่ และเหมือนกับว่ามีการเปรียบเทียบกับ USTC ด้วยนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะรายละเอียดด้วยกันว่า ตกลงแล้วชิบะ มี Stable Coin ตัวนี้มีอัลกอริทึมหรือมีรูปแบบการ เขาเรียกว่าให้รางวัลนะครับ ดีกว่า USTC หรือไม่ หรือผลตอบแทนดีกว่า USTC หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เราก็มาเข้าสู่เรื่องของชิบะด้วยกันนะครับ เราก็ไม่ได้ ติดตามเรื่องนี้มันนานแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องของ Stable Coin ของชิบะ มีการกล่าวตั้งแต่ประมาณ 2 หรือ 3 เดือนที่แล้วนะครับ ว่าจะมีการออกพร้อมกับรูปแบบของชิบะเรียมนั่นเอง ฉะนั้นรูปแบบของStable Coin ของชิบะนะครับ ก็จะเป็นการผนวกเข้ากับ Metaverse นะครับ เพื่อจะทำให้ เหรียญเนี่ยนะครับ ก็มีการใช้ใน Metaverse มากขึ้น เพราะเขากลัวว่าอุปทานของชิบะเนี่ยไว้ใช้เก็งกำไรเนี่ยไม่เพียงพอต่อ Metaverse นะครับ หรือว่าเป็น Stable Coin นั่นเอง เขาก็เลยมีการผลิตนะครับ เพื่อจะเป็น Stable Coin อีกตัวที่ชื่อว่าชินะครับ ตัวนี้นั้นชิตัวนี้นะครับจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ที่ทางไชโตชิคุซามะเอามาเปรียบเทียบนะครับ ว่าโปรเจกต์ของตัวเองดีที่สุดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าโปรเจกต์เนี้ย มันจะดีกว่า USTC แน่นอนนะครับทำให้มีแฟนคลับมากมายเนี่ยนะครับที่ไม่ได้พอใจนะ แล้วก็ เห็นว่าชิบะนะครับยังเป็นรองเหรียญ DeFi ตัวอื่นเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ออกมาโจมตีนะครับ บอกว่าเฮ้ยคุณไชโดชิคุซามะอย่าทำให้เหรียญตัวเองดีที่สุดนะครับ เพราะว่าทาง ไชโดชิคุซามะเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะครับว่าชิบะมีจุดอ่อนนะครับ และจุดอ่อนบางทีเนี่ยก็ไม่ใช่จุดอ่อนด้วยนะครับ หมายความว่าเหรียญชิบะเนี่ยมันไว้เป็นเหรียญเก็งกำไร 100% นะครับ แล้วก็คนหลายคนก็รู้สึกผิดหวังตอนที่ชิบะร่วงไป 05 ตัวนะครับ ประมาณ 5,000 หรือ 6,000 เนี่ยแหละนะครับ และ ในบทความข่าวเนี่ยเขาก็ได้พูดว่าเอ้ยตกลงแล้วไอชิบะราคาร่วงขนาดเนี้ยมันส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะการเผานะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือไชโตชิ รู้แล้วนะครับว่า วาฬนี้ต้องเข้าไปเก็บนะครับ ก็เลยมีการเตรียมกันนะครับ ให้ออกทาง CEO ใน ของเรียวชินะครับว่าเขาละทิ้งโครงการไปแล้วหลังจากนั้นชิบะก็ราคาร่วงนะครับส่วนหนึ่งก็ใช่การเผาเป็นส่วนหนึ่งนะครับช่วงนั้นเผาเยอะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือวาฬเข้าไปซื้อเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าชิบะอุปทานลดลง เอาแหละเราพูดส่วนนี้แล้วนะครับในเรื่องของการเก็งกำไรเรื่องของการเผาของ Luna Classic ก็จะมีความคล้ายกันนะครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่หรอกแต่ในรูปแบบของ การจัดการเขาเรียกว่า Stable Coin เนี่ยแตกต่างกันนะครับเนื่องจากชิบะเนี่ยเขาโชว์ว่าเขาเนี่ย นะครับ เหรียญเนี่ยของเขาเนี่ยจะไม่หลุด peg แน่นอน นะครับเขาก็มีการเปรียบเทียบกับ USTC นะครับหรือ UST ดั้งเดิมทำให้หลายคนหมั่นไส้นะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบกันนะครับเขาบอกว่ารูปแบบเนี่ย ของเขาจะไม่หลุด peg แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะไม่เอาอัลกอริทึมไปผูกไว้กับ ตัวของเหรียญที่เก็งกำไรแน่นอนนะครับแต่เขาจะเอาไปผูกกับ Metaverse นะครับซึ่งทำงานอยู่บนแพลตฟอร์มของ Ethereum นะครับซึ่งเราต้องดูอีกทีนะว่าตัวชิบะที่เป็น Stablecoin หรือเหรียญชิเนี่ยค้ำประกันกับอะไรนะครับมีความเสี่ยงหรือไม่และมีการจัดการแบบไหนเนาะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่า UST หรือ USTC ตอนแรกนะครับไปค้ำประกันกับ Bitcoin นะครับแล้วก็เหรียญอื่นๆที่เป็นเหรียญเก็งกำไร 100% นะครับในตลาดคริปโตพอ Bitcoin ร่วงตัวอื่นร่วงนะครับ เราก็ Luna Foundation Guard เนี่ยนะครับที่จัดการกองทุนก็ไม่สามารถที่จะจัดการกองทุนได้ก็เหมือนกับ การหมดสภาพคล่องนะครับเนื่องจากสินทรัพย์เนี่ยมันราคาร่วงลงนั่นเอง ฉะนั้นพอจะเอาออกมาขายยังไงก็ขาดทุนอยู่ดีนะครับงั้น เรียวชิก็ได้พูดเอาไว้นะครับไซโตชิคุซามะก็ได้พูดเอาไว้แล้วว่าเฮ้ย stable coin ถึงชั้นดีแน่ดีกว่านะครับไม่หลุด peg แน่นอนนะครับและคุณเอาไปฝากอะไรเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะเอาไปทำธุรกิจดีกว่านะครับหมายถึงว่าเอาไปฝากไว้เป็นระบบของ Metaverse นั่นเองนะครับใช้ให้สอดคล้องกับระบบ Metaverse แล้วระบบ Metaverse มันจะให้เป็นค่าเป็นเงินที่แถมมาให้นะหรือรางวัลหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เรียกว่า Teach นะครับหลักการเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะก็คือ ทางไซโตชิคุซามะออกมากล่าวมากกว่านะครับออกมากล่าวมากกว่ายังไม่ได้เห็นบอกอัลกอริทึมอะไรนะครับซึ่ง คนหลายคนก็ชี้ไปประเด็นตรงนี้ว่า ถ้าเกิดคุณนำเสนอมาอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการนำเสนอที่ดูเหมือนเอากำปั้นทุบดินมากเกินไปนะครับหมายความว่า เป็นการนำเสนอแบบทื่อๆนะครับเป็นการนำเสนอเอาไปเปรียบเทียบว่าตัวเหรียญตัวเองดีกว่านะครับซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าใช่นะครับเพราะเรายังไม่เห็นอัลกอริทึมหรือรูปแบบโปรเจกต์อะไรของชิบะ ได้ดีเท่ากับ UST เลยนะครับ เห็นเลยว่าหลังการฟื้นคืนชีพเนี่ย นะครับ หรือฟื้นคืนชีวิตของ Luna Classic เนี่ย เขาฟื้นนะครับ เขามีอย่าง step นะครับ เขามีการบอกให้หมดเลยว่าเขาจะเป็นเหรียญ Altcoin ยังไง คุณลองไปศึกษาคลิปอื่นเอา แต่ชิบะไม่ได้บอกนะครับว่าเขาจะพัฒนาเป็น Altcoin ยังไง นะครับ เขาพัฒนาเป็น Altcoin โดย Metaverse ซึ่ง Metaverse ยังอีกนานนะครับ ยังอีกต้องปีหรือ 2 ปีกว่าจะ completely หรือเรียบร้อยนั่นเอง ฉะนั้นบทวิเคราะห์นี้เป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครจะคิดอะไรก็นำเสนอมาใต้คลิปละกันนะครับ อย่าหยาบคายนะ เราก็ นำเสนอบางทีอย่ากวนส้นด้วยนะครับ บางคนก็ตั้งใจจะกวนส้นนั่นแหละ ไม่ใช่เป็นการนำเสนอนะ ฉะนั้นก็ลองนำเสนอมาได้นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าชิบะเนี่ย go to the moon แน่นะครับ และโดยเฉพาะเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับ เราขอไม่อธิบายมากในคลิปนี้นะ เราบอกเลยนะครับว่า เงินเฟ้อมาแน่นะครับ แล้วก็ช่วง recession เนี่ย ถ้านโยบายของเฟดเนี่ยออกมา เป็นบวกกับตลาดคริปโตแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้บวกแบบพูดโดยตรงนะครับ แต่หมายความว่าไม่สามารถที่จะควบคุมเศรษฐกิจรวมของสหรัฐอเมริกาได้ เมื่อนั้นจะเป็นการเริ่มของวัฏจักรคริปโต ตอนนี้มีต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว ตกรอบเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ว่า ปลายเดือนนี้เฟดจะเอายังไงนะครับ แล้วมันจะสอดคล้องกับ สถานการณ์หรือเวลาหรือเปล่า เพราะว่ามีหลายคนก็บอกว่าสิงหานี้นะครับ หลายคนก็บอกว่าตุลา เอาแหละ เราต้องดูต่อไปนะครับว่าเดือนไหนก็ช่างซื้อเก็บไว้ก่อน ใครคิดว่าซื้อไปกลัวติดดอยนะครับ ผมคิดว่า ติดก็ต้องติดอะนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้อะนะสถานการณ์เป็นยังไง แต่ผมเชื่อว่านั่งทับมือยังไหวอยู่ในราคานี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ หรือว่าจะลองย่อดูก็ได้สัก0 6ตัว 7 ตัวแล้วคุณค่อยเข้าไปซื้อนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดไม่ซื้อราคานี้แล้วติดดอย นะครับ คุณก็แล้วแต่คุณละกันนะครับ ส่วนใหญ่ผมซื้อแบบถัวเฉลี่ยอยู่แล้วนะครับ แล้วใครเป็นมือใหม่ก็ไปตามคลิปผมอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมที่จะติดตามด้วยกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ไปให้นะครับ แล้วเราก็ มี มีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อเหรียญ Starnet นะค้ำประกันโดยชิบะนะครับดังนั้นรายละเอียดอะไรก็จะเหมือนชิบะเลยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอาจจะไม่เหมือนต้องไปศึกษาเพิ่มเติมทักไปที่เพจละกันนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ QR code ไปให้ อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนเพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ XT.com เป็นกระดานแลกเปลี่ยนมีหลากหลายบริการผ่านแอปพลิเคชัน 1 ตัว สามารถสร้างรายได้ผ่านหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเทรดแบบ spot 500 กว่าสกุลเงิน เหรียญหลากหลายประเภท รวมถึงโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำอีกมากมาย การเทรดแบบ ETF การเทรดแบบ Margin การเทรดแบบ future อยากฝากดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยสูงๆ สามารถฝากได้ทั้งระยะสั้น ระยะยาว Saving หรือ Staking รวมถึงมีเรื่องของ NFT สามารถเข้าไปสร้างรายได้ผ่าน NFT ผ่านช่องทางของแอป XT.com มีบริการแบบ P2P สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรเดบิต ผ่านบัตรเครดิต ผ่านช่องทางทางออนไลน์ที่เป็นเครือข่ายกับ XT.com สามารถซื้อคริปโตผ่านช่องทางของบัตรเครดิต บัตรเดบิต และช่องทางออนไลน์ได้เลย บริการครบเครื่องง่ายดายภายในหนึ่ง